อันนี้เปิด1 เมตรนะครับ เปิดมือนะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ว่างครับ มา test รอกตีเหยื่อปลอมเล่น เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรจะ แนะนำเพื่อนๆ เอางี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำคลิป สอนผูก ต่อสายช็อคลีดที่ว่า ไม่หลุดแล้วก็ไม่สะดุดปลายไกด์นะครับ บางคนมือใหม่อาจจะไม่เคยต่อ หรือผูกไม่เป็น หรือผูกเป็นแต่อาจจะผูกไม่เหมือนกันก็ได้กับสูตรที่ผมผูกนี่อันนี้ครับ ที่ว่าต่อสายช็อคลีดนะครับกับสาย PE อ่ะ อันนี้จะเป็นสายฟูโรครับอันนี้จะเป็นสาย PE ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่ากล้องมันโฟกัสให้หรือเปล่า ผมจะต่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ตอนนี้ขอ test ก่อนปลาชะโดกำลังขึ้นนะ แต่ว่าเหยื่อนี้ได้มาจากลิปลอยนะครับ อีปิกลิปลอย เป็นผู้สนับสนุนนะครับ เป็น อภินันทนาการนะครับส่งมาให้ แต่พอดีผมไม่ค่อยได้ทำคลิปทำรีวิวให้นะครับช่วงนี้ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูซึ่งปลากัดดีนะครับราคาถูกด้วย ปลากัดดี ผมเคยไปตกแล้วแต่ผมไม่ได้เอากล้องไป ก็มีพวกปลาช่อนนะครับกัด ก็ติด หลายตัวเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เอากล้องไปถ่ายนะครับ เพราะมัน ก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าปลามันจะกัดตอนไหนไงผมก็เลยไม่ได้ติดกล้อง พวกนี้น้ำหนักจะอยู่ประมาณ5 กรัม3 กรัม5 กรัมอยู่ประมาณเนี้ย ซึ่งไอตัวนี้ปลามันกัดมันขาดไปแล้วนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย มันขาดไปแล้วครับเนี่ย บาดแผล อันนี้คือขาดปลามันกัดนะครับติด เหยื่อตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 ตัวแล้วครับที่ตกได้ปลาช่อนอ่ะ แต่ทีนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันกัดอีท่าไหนไม่รู้ เหยื่อมันขาด ของเขาดีจริง ราคาถูกด้วยที่แน่ๆเป็นบริษัทโรงงานของคนไทยครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปดูวิธีผูก ต่อสายช็อคลีดกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับซึ่งรอกตัวที่เอาไป test ตีให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะมาตัดต่อให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับว่าเราต่อแบบไหน ซึ่งจริงๆรอกตัวนี้ก็ชิมาโน่นะครับอภินันทนาการจาก มอกเล่นะครับอันนี้ก็ส่งมาให้ test เหมือนกัน คันเป็นของ Fenwick อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ซื้อเอง คัน Fenwick Eagle GT ครับ นี่ครับ Fenwick Eagle GT ก็ใช้ดีนะครับ weight น่าจะเป็น6 86 ตัวนี้ รอกก็ Shimano Nexave ตัวนี้เป็น Nexave นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย เริ่มตัด อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ KastKing ครับ อุปกรณ์ไอเครื่องไอครีมตัดสาย ไอ้นี้คือที่ผมต่อแล้วนะครับ เนี่ย ที่ผมต่อไปแล้ว แต่ผมจะมาตัดแล้วผูกให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ก็ต้อง ตัดออก ตัดออกนะครับ ตัดออกเลยปัก โอเค พ่อค้าก็ไม่ได้ใส่แว่นด้วย พอตัดเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆ ขมวดสายนะครับ ขมวดปม ตัวนี้ ขมวดปมนะครับ ที่ผมใส่ถุงมือนี่ผมอยากให้มัน เพื่อนๆมองเห็น นะครับ แต่ไม่ทราบว่ามันจะเห็นหรือเปล่าผมยังไม่รู้เหมือนกันเลย ขมวดปมแบบนี้ แล้วก็ดึง พอดึงมาเราก็จะได้ เป็นบ่วงไว้แบบนี้นะครับ บ่วงแบบนี้เอามาทำอะไร เราก็เอามาคล้องนี้ครับเพื่อน คล้องนี้ ตั้งเบรกหน่อยนึง หมุนให้มันตึง ลองเบรกขึ้นไปหน่อยนึง ให้มันฝืดๆหน่อยอ่ะเพื่อน นี่มันก็จะตึงละ พอตึงแล้ว นี่เลยครับเพื่อน สายตัวนี้เป็นสายฟูโรนะครับ ที่ว่าต่อกับเหยื่อมาอย่างเงี้ย เขาเรียกปลายสายนะครับ ที่ผมตัดออกเมื่อกี้เนี่ยจริงๆผมผูกไว้แล้ว เริ่มแรก เพื่อนก็จับ อันนี้เลย วางบนตักแบบนี้ก็ได้ สายนี้นะครับ เนี่ย ก็ให้เหลืออยู่สักประมาณ ฟุตหนึ่งก็ได้ครับ ยาวยิ่งยาวก็ยิ่งดี จับอย่างนี้นะครับ เพื่อนเนี่ย เอาลงข้างล่าง สายฟูโร อันนี้คือสาย PE นะครับ เอา ฟูโรเนี่ยลงข้างล่างอย่างนี้ พอลงแบบนี้ก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ย กดทับไว้ แล้วก็ จับ พลิก แบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกฝั่งซ้าย เนี่ยแบบนี้นับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็พลิกแบบนี้อีก แล้วก็พลิกฝั่งนี้อีกแบบนี้นับสองครับนี่ เขาเริ่มจะมัดกันแบบนี้แล้วครับ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ก็ไม่ได้เปิดแฟลชเลยนะไฟไม่พอมันมืดเนี่ย ทำแบบนี้นะครับสักประมาณ และตามใจเพื่อนแบบนี้ครับน่าจะมองเห็น เนี่ยทับไปแล้วก็แบบนี้ ทับไปทับมา เนี่ย ทำสัก 30-40 รอบก็ได้เพื่อนตามที่เพื่อนชอบเลยจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหน เนี่ย ทับกันไปทับกันมาแบบนี้นะครับเพื่อน ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา ซึ่ง มือนิ้วเนี้ยค่อยๆจับตรงนี้ไว้นะครับเพื่อน จับบีบไว้ เนี่ย ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้แหละ อันนี้ก็ยาว พอประมาณนะครับแต่ผมว่าจะทำให้มันยาวกว่านี้หน่อย โอเคครับ พอได้แบบนี้ให้เพื่อนปลดตรงนี้ออกครับ ปลดออก มันก็จะได้แบบนี้ จับหัวนี้ไว้นะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ และให้เพื่อนมัดเลย จับตรงแบบนี้เพื่อนก็มัด ไม่ทราบว่ามันจะมองเห็นไหมเพราะว่าผมใช้สายเล็กไป นี่นะครับมัดหนึ่งมัด ดึงนี้นะครับเพื่อน แล้วก็มาดึงสายเนี้ย เนี่ย พอเพื่อนดึงสายนี้เสร็จแล้วเพื่อนก็จับหัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยว ทำสายให้มันดีละ อันนี้นะครับเพื่อนในจับวางให้เป็นวงแบบนี้นะครับ พอวางเป็นวงแบบนี้ เพื่อนก็สอดข้างล่างขึ้นมาครับพันไปสัก5 รอบก็ได้1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบพอแล้วกัน พอได้5 รอบปุ๊บ ให้เพื่อนจับตรงนี้ไว้นะเพื่อนบีบไว้ แล้วเพื่อนก็พันเนี่ยจับห่วงเนี่ยพันกลับนะครับเพื่อน สัก5 รอบเหมือนกัน1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ โอเค3 รอบก็พอละแล้วเพื่อนจับไว้นะแล้วบีบไว้แล้วเพื่อนดึงหัวเนี่ย ดึงมา ดึงมาเนี่ยมันก็จะเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็จับดึง2 หัวแบบเนี้ย โอเคแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงเนี้ย แบบนี้ปมมันจะเล็กนะครับให้เพื่อนๆดูปมมันจะเล็กเห็นไหม ที่ตรงนี้เราก็ เนี่ยปมมันจะเล็กเพื่อน เอาสายมันก็ไขว้กัน เห็นไหม ปมมันจะเล็ก ซึ่งจริงๆกล้องมันก็เล็กอะนะมันก็โฟกัสลำบากอยู่ เนี่ย แค่นี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ตัดครับเพื่อน แล้วก่อนอื่นเราก็ตัดสายนี้ก่อน จับอย่างนี้ เราก็จะตัดสายนี้นะครับเพื่อน ปึ๊ก แล้วก็มาตัดสายนี้เพื่อน ไม่ต้องทำให้ตอมันโผล่ยาวนะเพื่อน โอเคแค่นี้จบ โอเคนะครับเพื่อนก็จะได้แบบนี้ จบ ใช้ได้ เพื่อนคนไหนที่มีปัญหา เรื่องรอก เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาไม่ว่าจะเป็นรอกบุ้งรอกเบสตีไม่ได้ตีฟู่ตีอะไร หรือต้องการล้างต้องการ service อะไรก็ ที่ ช่องนี้นะครับ Fishing by Style WS อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ ขอบคุณมากเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบ